สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ วันนี้เป็นการสอนออนไลน์ให้กับลูกศิษย์ที่ระยองนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมหรือว่าจะมาเรียนนะครับ จะเรียนแบบออนไลน์หรือว่าตัวต่อตัว หรือว่าจะมาดูดวงแบบที่บ้านผมหรือว่าออนไลน์ก็ได้นะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ หก หก สี่ นะครับ บ้านผมเนี่ยอยู่ก่อนถึงประเวศนะครับ อยู่ก่อนถึงอ่อนนุชหกสิบเจ็ดนะครับ อ่อนนุชหกสิบเจ็ดเนี่ยเป็นแค่ชื่อที่ผมอ้างอิง ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับซอยนี้เลย คือบอกตำแหน่งว่ามันอยู่บริเวณไหนนะครับ คือบ้านผมเนี่ยจะอยู่ก่อนถึงนะครับ ถึงสะพานลอยคนข้ามนะครับ ทางเข้าหมู่บ้านปรัชญาบีชโฮมนะครับ จะอยู่ก่อนถึงสะพานลอยคนข้ามนะครับ บ้านเลขที่ ห้าหกเจ็ดทับห้าเจ็ด นะครับ พอเลยสะพานลอยคนข้ามไปก็จะเป็นอ่อนนุชหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นห้ามเลยสะพานลอยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะสอนลูกศิษย์วันนี้เป็นชุดปัจจุบันและก็ชุดอนาคตนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรไปหาลูกศิษย์ตอนนี้นัดกันไว้แล้วแหละนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
จ้าอ่ะวันนี้เป็นชุดนะครับ ปัจจุบันและชุดอนาคต พอดีอาจารย์ก็สอนหลายคนก็เลยจำไม่ได้บ้าง เพราะสอนไพ่เธอนะครับ ความหมายชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็กเสร็จก็เลยคิดว่านะครับ ตัวผมเองสอนปัจจุบันและอนาคตไปแล้วก็เลยลืม เอ๊ะ เข้าไปเช็คดูอ่ะยัง วันนี้ก็เลยมาทำการสอนชุดปัจจุบันและชุดอนาคต ตอนนี้เราจะต้องเกริ่นก่อนว่า ในการดูพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยนะครับ ของเธอมีไพ่อะไรบ้าง เพราะเราได้เปิดไพ่พื้นฐานดวงชะตาไปแล้วนะ วันนี้ก็ทบทวนหน่อยนะครับ ใบไพ่ของเธอเนี่ยพื้นฐานดวงชะตาใบแรกคือ The Moon นะ ใบที่สองคือสองถ้วย ใบที่สามคือห้าดาบ ใบที่สี่คือ The Fool แล้วก็ใบที่ห้าคือสามเหรียญ ใบที่หกนะครับคือ Chariot นะครับ ใบที่เจ็ด เจ็ดเหรียญ ใบที่แปด แปดดาบ ใบที่เก้าก็คือราชาถ้วย King of Cup และใบที่สิบคือ The Death นะ ก็ประมาณนี้ไพ่ตามนี้นะครับ ไพ่ตามไพ่ตรงนี้นะครับ อาจารย์ก็จะรู้แล้วว่าดวงชะตาของเธอเนี่ยมีไพ่ The Death ไปแล้ว The Death นี่คือแปลความหมายว่าเป็นหมอดูได้อ่ะเพราะอาจารย์สอนแล้วบอกว่าถ้าใครเขาขึ้นไพ่ The Death มาเนี่ยเราจะฟังน้ำเสียงก่อนว่าคนที่อยู่ปลายเสียงหรือว่าคนที่เราดูเนี่ยน้ำเสียงเป็นยังไง เพราะ The Death เนี่ยเป็นไพ่รุนแรง ไพ่รุนแรงดุแข็งใจร้อนนะครับเขาเรียกดวงเพชฌฆาตได้ เพราะฉะนั้นใครได้ The Death เนี่ยเราเป็นหมอดูเนี่ยไพ่บอกแล้วว่ามีดวงเป็นหมอดูเนี่ยหนึ่ง Hierophant พระสังฆราชสอง Hermit นะครับไพ่ฤาษี สาม Magician นะไพ่พวกนี้จะขึ้นมาเลยและสี่คือไพ่ The Death ไพ่ The Death เราต้องฟังน้ำเสียงคนที่คุยอยู่คนที่สนทนาอยู่ด้วยว่าน้ำเสียงเขาเป็นยังไงถ้าน้ำเสียงเขามาเขาดุใจร้อนขี้โมโหนะเราจะไม่ทายเขาว่าเขามีดวงเป็นหมอดูหรือว่าสิ่งต่างๆแต่ถ้าเกิดปลายเสียงเขาเย็นเขาสงบแล้วเขาใจบุญใจกุศลนะครับ The Death เนี่ยเขาเรียกว่าถ้าใครขึ้นไพ่ใบนี้ชีวิตส่วนใหญ่จะลำบากหรือมีดวงตาเห็นธรรมนะครับคำว่าดวงตาเห็นธรรมคือแปลความหมายว่าผ่านความลำบากผ่านความเจ็บปวดหรือความดุหรือว่าอะไรต่างๆที่รุนแรงมาแล้วเขามีความสงสารผู้อื่นพอมีความสงสารผู้อื่นกิริยาความรู้สึกสิ่งต่างๆคำพูดนะครับเขาก็จะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เขาเป็นจริงเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้สึกว่าเออคนเนี้ยดวงตาเขาเห็นธรรมนะคำว่าดวงตาเห็นธรรมคือตัวเองเคยผ่านเรื่องร้ายๆมาแล้วนะครับสงสารคนเป็นไม่อยากให้คนที่เกิดมารุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่หรือใครๆก็แล้วแต่เจอมรสุมแบบชีวิตของเขาเขาก็เลยแปลความหมายว่ามีความรู้สึกที่มีความอดทนหรือว่ามีจิตวิทยาที่สูงสามารถที่จะนะครับไปพูดไปคุยไปสอนบุคคลที่แปลความหมายว่าขี้โมโหขี้ยั่วนะครับให้เขาเรียกว่ารับฟังเขาก่อนคือคนที่รุนแรงเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือต้องการคนยอมรับต้องการคนเข้าใจเห็นอกเห็นใจคนเหล่านี้หรือว่าตัวเธอเนี่ยนะครับตัวเธอเนี่ยเพราะว่าไพ่ที่เราเอาขึ้นมาเนี่ยก็คือนิสัยของเธอดูดวงพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยเฮ้ยนะครับเธอมีดวงตรงนี้แล้วมีความรู้สึกแล้วเธออยากที่จะนะครับเรียนรู้ไพ่ยิปซีเรียนรู้อะไรต่างๆตัวนี้แล้วอาจารย์ก็รู้แล้วเออคนนี้เขามีดวงตาเห็นธรรมและก็หมายถึงเธอเนี่ยมีดวงตาเห็นธรรมและอยากที่จะใช้ความรู้สึกสิ่งต่างที่ดีที่ตัวเองมีเนี่ยเพื่อพูดเพื่อคุยเพื่อเป็นที่ปรึกษาให้กับคนนู้นคนนี้นี่แหละนะครับไพ่มันจึงบอกมาว่าเธอก็มีดวงเป็นหมอดูจากพื้นฐานดวงชะตาแล้วเช่นแต่ความหมายว่าผ่านเจ็บปวดผ่านความรู้สึกมาและทำงานยากเป็นลูกน้องใครยากตามที่เราคุยกันจ้ะในช่วงที่เราเจอกันครั้งแรกแล้วเปิดไพ่เนี่ยมันก็ฟ้องนะครับเพราะฉะนั้นในการไปดูไพ่ดูคนอื่นเนี่ยนะครับถ้าเราเห็นไพ่สิบใบในพื้นฐานดวงชะตาเป็นยังไงเราวิเคราะห์เขาเสร็จนะครับการดูวิเคราะห์เขาเสร็จเนี่ยเราก็จะเปิดครั้งที่สองครั้งที่สองนี่คือปัจจุบันคำว่าปัจจุบันคือแปลความหมายว่า ขณะที่เขาดูเนี่ย เขาเป็นยังไงอ่าก็คือเดี๋ยวเราจะเอาไพ่ของเราเนี่ยมาเปิดมาเสี่ยงทายเลยว่าปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นยังไงบอกอายุอาจารย์อีกทีนะว่าปัจจุบันเธออายุเท่าไหร่
สี่สิบสี่ย่างสี่สิบห้าค่ะ
อ่าโอ้สี่สิบสี่ย่างสี่สิบห้านี่มันดวงหมอดูชัดๆเลยนะครับสี่สิบห้าก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สี่พระพุทธนะครับห้านะครับก็คือพฤหัสรวมด้วยกันได้เก้า เก้าก็คือเกตเกตก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสี่สิบสี่คือเลขสี่พระพุทธสองตัวก็คือรวมกันได้แปด แปดก็แปลความหมายถึงความราหูนะครับ เลขเนี่ยตัวเลขมันจะเกี่ยวข้องกับราหูก็คือกิเลสหรือผ่านร้อนผ่านหนาวหรืออะไรต่างๆมานะชะตาชีวิตของเธอเนี่ยก็ตามที่เราทำนายไปอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะให้เธอตั้งจิตนะครับอธิษฐานเพราะเดี๋ยวจะเป็นตัวแทนเลือกไพ่นะครับเอาไพ่ที่ชุดปัจจุบันมาสอนเธอเลยนะครับเราก็จะวางแบบ Celtic Cross อ่ะให้เธอตั้งจิตอธิษฐานเมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วบอกว่าพร้อมอาจารย์จะทำการเลือกไพ่ให้เธอจะเริ่มได้จ้ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับอาจารย์จะเป็นตัวแทนเลือกไพ่ให้เธอนะอาจารย์จะปาดไพ่แล้วก็เลือกไพ่สิบใบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และก็สิบนะครับก็จะวางแบบ Celtic Cross สิบใบ ก็จะวางแบบนี้นะครับสิบใบนะครับ วางไว้อย่างนี้เลยนะครับตามตำแหน่งตรงนี้นะครับอ่ะ ไพ่ปัจจุบันเนี่ยนะครับจะไม่เหมือนพื้นฐานดวงชะตาพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยเราจำเป็นต้องทำความรู้จักเขาทั้งหมดว่าที่มาของเขาเป็นยังไงดวงชะตาของเขาเป็นยังไงก็คือที่มาก็คือทุกคนมีคุณพ่อคุณแม่มีตัวตนมีนะครับตำแหน่งคู่ครองหรือว่ามีลูกมีอะไรต่างๆตัวนี้มันจะวางไว้เป็นสิบใบแต่รอบครั้งที่สองเนี่ยเรียกว่าวางเหมือนเดิมแต่การอ่านเนี่ยมันจะมีสูตรของการอ่านนะเดี๋ยวเราจะสอนเดี๋ยวเราวางไพ่แบบเดิมก่อนหนึ่ง สองนะครับสาม นะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบนะวางไพ่สิบใบก็แบบนี้เลย Celtic Cross นะครับสิบใบตามตำแหน่งตอนนี้คำว่าปัจจุบันเนี่ยจำไว้เลยนะครับคำว่าปัจจุบันเนี่ยแปลความหมายว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นแล้วเขาที่มาดูหรือว่าเราดูทางนะครับออนไลน์หรืออะไรหรือว่าตอนนี้เราเอาดวงชะตาของเธอเนี่ยมาดูเนี่ยแปลความหมายว่าเกิดขึ้นแล้วอะไรเกิดขึ้นกับเขาในขณะนี้นะครับส่วนชุดอนาคตเนี่ยที่เราจะเสี่ยงทายอีกสิบใบในอนาคตก็คือเดี๋ยวเราจะดูอีกชุดหนึ่งมันแปลความหมายว่ายังไม่เกิดขึ้นอนาคตนี่คือยังไม่เกิดขึ้นนะส่วนปัจจุบันเนี่ยคือเกิดขึ้นแล้วเขาถึงมามันจะมีสูตรนะครับมันจะมีสูตรการดูดวงเลยแต่ครั้งแรกเขาได้พื้นฐานดวงชะตายังไงเธอจะต้องจำไว้ให้ดีการเป็นหมอดูเนี่ย มันต้องจำชุดพื้นฐานดวงชะตาเขาให้ได้นิสัยเขาเป็นยังไงเราจะทำนายอายุของเขาไปให้พอนะครับเรียกว่าสิบใบแรกเนี่ยมันจะมีฐานอายุรอบแรกอายุเท่าไหร่เราทายทั้งปัจจุบันทั้งอะไรต่างๆล่วงหน้าที่เขาอายุในตอนนี้นะที่อาจารย์ถามเธอสี่สี่สี่ห้าเนี่ยเพราะว่าพอดีที่เราสอนในชุดพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยเราเว้นวรรคกันไว้นานเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยต้องเข้าใจอายุก่อนว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้ววันนี้อาจารย์ก็จะรู้แล้วนะเปิดไพ่ชุดจากปัจจุบันการดูปัจจุบันเนี่ยใบแรกเนี่ยไพ่ใบแรกเนี่ยบอกเราได้ทันทีเลยบอกเราได้ทันทีเลยว่าคนที่มาดูเนี่ยนะครับคนที่เราเปิดตอนนี้เขาเป็นยังไงมันจำเป็นต้องมีสูตรเธอต้องจำสูตรเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดดวงชะตาของคนที่มาดูนะปัจจุบันดวงดีอ่าไพ่มันจะมีสูตรว่าใบแรกต้องเป็นไพ่ชุดที่มีความหมายดีอ่าไพ่ชุดที่มีความหมายดีเช่นไพ่ชุดใหญ่นะครับที่มีความหมายดีหรือไพ่ชุดเล็กที่มีความหมายดีแต่เราจะแบ่งนะครับวันนะคำว่าดีที่สุดนะลองลงมาแล้วก็ลองลงไปเรื่อยๆหรือลำบากหรือรุนแรงอ่ะถ้าไพ่ใบแรกเขาเป็นเหรียญแล้วจัดว่าเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ดีอ่าเป็นไพ่ดีหรือไพ่ชุดใหญ่ถ้าเป็นใบแรกที่มีความหมายดีก็คือดีอ่าไพ่ชุดใหญ่ที่มีความหมายดีมีหลายใบเลยนะครับส่วนไพ่ชุดใหญ่ที่มีความหมายร้ายรุนแรงมันก็จะมี Hangman The Death นะครับ Tower นะครับ Devil The Moon อะไรพวกนี้มันมีความหมายร้ายมันอาจจะแปลความหมายว่ามีเคราะห์กรรมมีอุปสรรคมีปัญหาอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ชุดใหญ่เนี่ยมันมองเห็นเลยมันรู้เลยอ่ะถ้าใครที่ได้ไพ่ใบแรกนะครับเป็นชุดเหรียญเขาเรียกว่าดีชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีหรือร่ำรวยนะมันก็ต้องดูว่าใบแรกเป็นเหรียญดีเหรียญเสียอ่ะเหรียญดีเหรียญเสียเหรียญเสียมีอะไรบ้างเธอบอกเธอเธอเธอเรียนไปแล้วนะ
ห้าห้าเหรียญกับสองเหรียญค่ะ
ถูกต้องถูกต้องวิได้ยินอย่างนี้ชื่นใจคือสอนไปแล้วเธอเธอมีความเข้าใจอ่ะถูกต้องครับถ้าใบแรกเป็นเหรียญเสียห้าเหรียญหรือสองเหรียญเหรียญแปลความหมายว่าถ้าเป็นเหรียญเสียก็คือชีวิตแย่ห้าเหรียญก็คือเสียหายก็แปลความหมายเสียเงินหรือว่านะครับมีเรื่องทุกข์ใจเรื่องเงินสองเหรียญก็คือแปลความหมายว่าเสียหายเช่นเดียวกันแต่เราก็จะต้องดูอีกเก้าใบเราก็จะต้องดูอีกเก้าใบเพราะอีกเก้าใบเนี่ยเป็นแนวร่วมมามีส่วนที่คำว่ารอบนี้นะในพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยนะเราสามารถที่จะนะครับเอาในเรื่องที่แผ่นดินไหวเลยโอ้บ้านสั่นเลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแผ่นดินไหวอะไรตกใจเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เออแผ่นดินไหวจริงๆด้วยนาฬิกา นาฬิกาแกว่งเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ค่ะอาจารย์
หมู่บ้านอาจารย์บ้านตึกยังไหวขนาดนี้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บเดี๋ยวอาจารย์ดูกับแฟนกับลูกก่อนแป๊บนึง
ยังมันยังหมุนอยู่เลยออกเร็ว
ปิดไลฟ์ก่อน เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวอาจารย์ขอจบก่อนแผ่นดินไหวเนี่ยคนออกมานอกบ้านหมดแล้ว หูออกมากันเต็มเลยโอ้โหตกใจเลยเนี่ย โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้คงเป็นข่าวแหละจ้ะ โอ้ย ออกก่อน โอ้โหกำลังสอนอยู่เนี่ยแผ่นดินไหวแบบโอ้โห คนออกมาข้างนอกแล้ว เออ โอ้ โอ้โหเนี่ยคนออกมาข้างนอกแล้ว โอ้โห
ว่าแล้วเคยไปใส่รองเท้าอ่ะลูก
โอ้แผ่นดินไหว ตกใจนะเออปิดแอร์แล้ว โหนี่คนออกมาข้างนอกหมดแล้ว
ฉันนึกว่าฉันเวียนหัว
เออฉันก็เป็นเนี่ยคนออกมาข้างนอกเต็มเลย